วันนี้รายการกินเที่ยวเปรี้ยวนอน จะพาคุณย้อนเวลากลับไปที่โอซาก้า ประเทศญี่ปุ่นกันค่ะ ซึ่งคลิปวิดีโอนี้บันทึกไว้เมื่อประมาณเกือบสี่ปีที่แล้วนะคะ การมาเที่ยวโอซาก้าเราจะพลาดไม่ได้เลยนั่นก็คือสวนสนุก Universal นะคะ ที่ที่มีแต่ความบันเทิงความสนุกสนาน และก็ความตื่นเต้นเร้าใจรอคุณอยู่ค่ะ ซึ่งการเดินเข้าไปในสวนสนุก Universal นะคะ เราไม่สามารถจะเดินปกติกันได้เลย เพราะว่าเดินไปตรงไหนก็มีแต่เสียงเพลงแล้วก็ความสนุกสนานนะคะ ก็เดินไปเต้นไปกันแบบนี้แหละค่ะ ซึ่ง Universal Japan จะเป็น theme park ซึ่งได้รับแรงบันดาลใจมาจากภาพยนตร์ต่างๆของ Universal ค่ะ
ไป
ซึ่งที่แรกที่เราเข้าไปก็จะเป็นโรงเรียนเวทมนต์นะคะ จากแฮร์รี่พอตเตอร์ค่ะ
ถึงแล้วถึงแล้ว
ซึ่งบรรยากาศข้างในนะคะ เหมือนกับเรากำลังอยู่ในภาพยนตร์แฮร์รี่พอตเตอร์เลยค่ะ เหมือนจริงมาก
อ่า ซื้อคูปองแล้วก็มารับเบียร์กันตรงนี้นะคะ Thank you เอ้ยนี่นะคะ
เนย
เบียร์เนย เบียร์เนยเหรอเป็นรสเนย แต่ไม่มีแอลกอฮอล์ butter beer อู้ว้าวหกเลย ชิมก่อนนะคะ
ชนแก้ว
เนยติดจมูกอ่ะ <laughs> นี่นะคะ มันจะเป็นเอ่อเหมือน butter beer
แต่เบียร์เบียร์เนย
ไม่มีแอลกอฮอล์
ไม่ใช่หมาเนยนะ
โอ้ยจะหวานหวานๆแก้วเท่าไหร่คะคุณแพรว
หกร้อยเยน
หกร้อยเยนเป็นเงินไทยก็ประมาณ
สาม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 เก้าร้อย
โอ
เอ้ยเก้าสิบ้ เก้าสิบเก้าสิบ
แต่มาแล้วแต่มาแล้วต้องลอง
บาท เพราะว่า
เดี๋ยวจะหาว่ามาไม่ถึงมันต้องมามันต้องลอง
ร้อยเยน ดูดิเอ้ยสามร้อยร้อยละสามสิบเออถูกแล้วถูกแล้ว
แพงกว่านั้นปะ อืม
แก้วละเอ๊ะไม่ใช่ดิสองแก้วมาพันสอง หกร้อยเยนหนึ่งร้อยเท่ากับสามสิบหกสามสิบแปดร้อยแปดสิบ
เออใช่เพราะว่ามันต้องแพงนิดนึง โอ้มาเลยเลย ถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปเล่น เล่นดูข้างในกัน เราจองบัตรพิเศษไว้
ซึ่งงานนี้พวกเราก็ทุ่มทุนสร้างนะคะ จองบัตร Express Pass ไว้ ซึ่งเป็นบัตรที่จริงๆไม่ต้องซื้อก็ได้ แต่เนื่องจากเครื่องเล่นยอดฮิตแต่ละอย่าง คนต่อคิวเยอะมากนะคะ บางอย่างรอเกือบสองชั่วโมง เราก็เลยต้องซื้อบัตรเพื่อไม่ต้องรอคิวค่ะ อันนี้เราก็เข้าไปเล่นเครื่องเล่นในโซนของแฮร์รี่พอตเตอร์มาแล้วนะคะ แต่ว่าจะไม่สามารถบันทึกภาพตอนเล่นได้ เพราะว่า ระหว่างเล่นเครื่องเล่นเนี่ยเราต้องเก็บกระเป๋าสัมภาระให้ดีค่ะ
อันนี้จะเป็น เสื้อผ้า ไซส์เด็ก
ใส่ตัก
น่ารัก ตักใส่ได้ นี่ โรงเรียนเวทมนต์ อ่า ว้าว อืม ดุจัง
และนี่ก็คือเครื่องเล่นที่น่ากลัวที่สุดในสวนสนุก Universal Japan นะคะ The Flying Dinosaur นะคะ ซึ่งเป็นเครื่องเล่นที่จะจับขาเราชี้ฟ้าหัวห้อยลงนะคะ น่าหวาดเสียวมากๆเลย คิวจะเยอะมากค่ะ แต่ไม่เป็นไรเรามีบัตรผ่านพิเศษแล้วนะคะ ก็ต่อแถวไม่นานก็จะได้เล่นกันแล้ว
มึนเดินลงไม่ถูกอีก
ซึ่งบางคนเดินลงมาจากเครื่องเล่นนะคะ ก็มีถึงกับหลงทิศแล้วก็ขาสั่นขาอ่อนกันเลยทีเดียวค่ะ ก็มาถึงโซนที่น่ารักที่สุดนะคะ นั่นก็คือโซนมินเนี่ยนพาร์คค่ะ ตรงนี้จะคลึกครื้นสนุกสนานมาก เหมือนเรากำลังอยู่ในงานคาร์นิวัลตลอดเวลาเลยค่ะ เดินไปตรงไหนก็มีแต่ความสนุกสนานนะคะ สนุกมากๆ
Let's go let's go let's go
จริงๆวันนั้นที่เราไปเราเล่นเครื่องเล่นประมาณห้าอย่างนะคะ จะมีสไปเดอร์แมน มี Transformer นะคะ แล้วก็อีกหลายอย่างเลย แต่ว่าเนื่องจากมันหลายปีแล้วนะคะ เราก็เลยกู้ข้อมูลไฟล์มาได้เท่านี้นะคะ มาถึงโอซาก้าก็พลาดไม่ได้เลยนะคะ นั่นก็คือการทานอาหารญี่ปุ่นนะคะ ก็คือทานซาซิมิสดๆ แล้วก็ เนื้อวากิวต่างๆ
นี่อะไรเนี่ย
เราก็จะอยู่ที่ย่านนัมบะค่ะ
อันนี้เป็นกุ้งอะไรนะแพรกุ้งหวาน
กุ้งหวาน
คือแบบหวานมากอ่ะ ใจดีในไปเอาไปมัดจำกัน
อืมดูหน้าดิ
เออ อยากจะกินทีละนิดทีละนิดอ่ะกลัวมันหมด
หมดแล้วสั่งใหม่
เนี่ยแพร
<laughs>
สุดยอดอ่ะ อร่อยมาก
มันเดือดแล้วนะแพร
เออ เอ้ยขนลุกอร่อย น้ำเดือดเดือด
เออ
เพราะผมนั่นคือไข่เจ้าอีเจงเจ้าก็ได้ ดูหญิงแพรวกินปลาหมึก
เกลือหล่น
เฮ้ยโชว์เซ็กซี่ คือเปิดเจ้าก็ได้ เป็นไงเป็นไงเป็นไง หวานเจี๊ยบขนลุกเลย อันนี้มันปูนี่กินยังไงอะ
ไม่มีช้อน
อ๋อต้องใช้ช้อน เอาตะเกียบจิ้มชิมก่อนเลย
เออ
รสชาติเป็นไงอยากรู้อยากรู้
มีหน้าคนเลยไม่ใช่
อ่า
ร้อนใช่ไหมอ่ะ
เป็นไง
มันมาก
มันมากโอ้ยเดี๋ยวลองบ้าง
เหรอ
เออ เราเจอเรากำลังเดินหาร้านขนมกันอยู่
เปล่า
นี่ไงคนเพียบเลย แม่อยู่ไหนเอ่ย เราตามหาของหวานกันหลังจากกินของคาวมาแล้วนี่นะคะ อู้ เอาเมนูอะไรเออแพนเค้กเอาอะไร
นี่น่ากินน่ากินน่ะหรือเอากล้วยโอ๊ยไปดูข้างในละกัน
จริงป่ะน้ำตาลจริงป่ะ
น้ำตาลจริงๆน้ำตาลแต่งหน้าเค้กน้ำตาลนี่ยังไม่ไปเลย
อืมเอามาแล้วมาแล้ว น้ำตาลจริงๆด้วยเอาเดี๋ยวชิมชิมให้หญิงแพรวชิม อืมน้ำตาลเม็ดแข็งๆกรุบๆโอ้ยชิ้นเบลอเลย หน้าตาดีจนไม่อยากจะกิน
หน้าตาดีเหมือนคนกินนะ
เอ้ย เป็นไงอร่อยมากเหรอ ไง กินเครปก่อน เอาน้ำตาลมาหน่อยนึงว่า อืม แล้วก็ตามด้วยอันนี้คือบลูเบอร์รี่
อืม
แล้วก็สตรอเบอรี่แล้วก็
เดี๋ยวเดี๋ยว เออ
ลำบากมาก
อร่อยไหมคะ
แป้งนิ่มอ่ะ
เครปนุ่มเนาะ
เปรี้ยวทั้งหวาน ก็มีความเปรี้ยวจากสตรอเบอรี่นะคะพวกเครปแบบแป้งมันจะหวานมากเลย แล้วก็มาตัดกับแยมสตรอเบอรี่แล้วตัวสตรอเบอรี่ กับเปรี้ยวๆหวานๆอร่อยเนาะถือว่าอร่อย แต่ราคาใช้ได้เลยแพง กับมอคค่านะคะ
ราคาเท่าไหร่อ่ะ พันเยน
พันเยน
อืม
อ่าแม่ชิมบ้างโอ้แม่ผ่ากลางเลย เดี๋ยวให้แม่ชิมบ้างนะคะว่าอร่อยไหม หลายๆรสชาติ
เดี๋ยวก่อน
หลายๆคนชิมว่าอร่อยไหม
ถือต่อ
อ่า
ถ่ายแม่ไม่ได้
อันนี้เดี๋ยวแม่ชิมต่อ แม่ชิมบ้าง
เลย
แม่ชิมเหลือชิมเบลอเลย อืม
อร่อย
อร่อย อร่อยจริงป่ะแม่
จริง
อืม
อ้าวในแน่ไม่กินอ่ะ อิ่ม
อิ่มกินกันเยอะมาก อ่าแม่ตามด้วยสตรอเบอรี่ต่อ
รีวิวรีวิว
อ่า ชิมให้ครบทุกคนนะคะ อ่า คือจานเดียวนี่กินสี่คนไม่หมดอ่ะ เพราะเรากินกันมาเยอะแล้ว เดี๋ยวให้น้องนีน่า
อะไรคืออะไรหน้าคืออะไรอะคะ
ข้างหน้าคืออะไรอะครีมอะไรอะ
หวานหวานชีสชีสมั้ง อืม เป็นยังไงบ้าง อ่า ตัดบลูเบอร์รี่ชิม อ่า ตามด้วยสตรอเบอรี่ หวานแล้วก็ตัดด้วยเปรี้ยวนิดนึง
กลมกล่อมค่ะ
ผ่านไหมผ่านไหม โอ้นะคะ
ปลากินโอ้โห
ขอชิมบ้าง
อย่างเยอะอะ กินอย่างเยอะมากเลยเช็คบิลมายังไม่ถึงหมื่นเยนเลย
เหรอยาวอ่ะ ต้องหน้าอยู่ อ่าไม่ให้ของร้านอื่นนะคะ
อ๋ออ๋ออืม
เก็บก่อนเก็บก่อนโอเค
เห็นแล้ว เจ๋งว่ะ เอาท่าเอ๊ะ
เดี๋ยวชิมเองมากนะคะ ไม่เป็นไร เนื้อวากิว
มัน นิดเดียวมันก็ขาดออกแล้วมันง่ายมากมันนิ่มมาก แม่น้ำตาไหล อร่อยน้ำตาไหล อ่าควันเข้าตา สุดๆไม่เอา
ไม่เอาข้าวแบบนั้น
ตายไม่เสียชาติเกิดแล้ว ไม่กินแบบนี้นะคะ กินกับเบียร์
ちょっとかちょっと辛みのある
โอ๊ย บรรยายไม่ถูก
赤ちゃんぽんとか言って
กลางวันกิน
これはにかげつ
ซาซิมิก็ว่าฟินละ
さんかげつでこうロースよ
พอกินกับเนื้อกับแล้วกินเบียร์นะฟินมากอ่ะ โอ๊ย
ให้แม่ชิม อ่ะให้แม่ชิม อ่ะแม่ชิมดูหน่อยว่าเป็นยังไง
キャン
อ่า
เมื่อกี้กินไปมีเลือดเลยไม่กล้า กลัวได้เดี๋ยวนี้ ของดิบอ่ะ กินได้ ก็โอเคนะ นิ่ม นุ่ม
で、で、その時の身のはうまかったけど、あんまり
ดูคนที่ไม่ค่อยชอบทานเนื้อนะคะว่าทานแล้วเป็นยังไงอ่า มีเป่ามีเป่าว้า เป็นไงแม่
อร่อย อร่อย
ลองดู
เป็นไง <laughs> เออ ขอชิมบ้าง
นะอันนี้ฟินได้อยู่ฟิน
อันนี้จะเป็นเนื้อ เป็นเซตนะคะ อืม นี่ได้นี่ได้
รีวิวรีวิว
จริงๆแล้วพวกเรามากันประมาณสิบสอง
ย่างต่อไม่รอแล้วนะ
คนนะคะ แต่ว่าก็จะแบ่งๆไปเนาะ บางคนก็ไปเที่ยวดู เอ่อ ไปนารานะคะ
กิมจิกิมจิ
ไปดูกวาง ก็ไปหาเดินชมสวนนะคะถ่ายรูปกับฤดูใบไม้ผลิ
อร่อยไหมแม่
แต่ว่าพวกเรานะคะที่เหลือนี่ก็รวมตัวกันมากินนะคะ
แม่บอกไม่อร่อยอะ อร่อย
เน้นกินอย่างเดียวเลย เพราะว่า เดินไม่ไหวแล้วนะคะ หมดแรงตั้งแต่วัน อ่า สวนสนุกแล้วก็กินอย่างเดียวเลยค่ะ กินเช้ากลางวันเย็นเลย
เรามาญี่ปุ่นเพื่อกินอย่างเดียวเลยทริปนี้นะคะ
มันเลี่ยนไปเห็นไหม
ไม่ได้ช้อปปิ้งเลยตังค์หมดกับกินอย่างเดียว
ท้องเสียไหมเนี่ย
อืม
นิดนึงพอปะ แม่กินเปรี้ยวๆมากไม่ได้เป็นของหมักอะ
อร่อยมาก
ไหนคะเป็นไงคะ
อันนี้คืออะไรอ่ะพี่โดยัง
อัดแล้วอัดแล้ว
นี่เดี๋ยว
เป็นไงคะเป็นไงคะ
มันแตกในลิ้นอ่ะ
อืม
ตัวมันมันอ่ะ
อืม
เวลาเคี้ยวว่าแตกในลิ้นเลยอ่ะ
อืม อืม すごいすごい
ดูนี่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 
เอ้ย อืม เออ
ไม่น่าเห็น
อ่ะอ่ะอ่ะ เหมือนว่าอยากที่พี่ชี้ให้ดูอ่ะอย่างนั้นแหละ เออค่าโรงแรมสองพันค่ากินสามหมื่นอะไรเงี้ย
อืม
เออก็หน่อยที่คนเดียวเหมือนกัน
ดูหน้าดูหน้าอืมอะไรมันจะขนาดนั้น อืมไปลุกไปลุก มีความสุขกันมากแต่ละคน
มากค่ะ
อืมนี่น่าจัง อ๋ออ่ารอชิมอยู่เนี่ยว่าเป็นยังไง
พวกเราก็วนเวียนกันอยู่ที่ย่านนัมบะทุกวันเลยนะคะ เพราะว่าติดใจของกินนี่แหละค่ะ อร่อยทุกมื้อเลยนะคะ ไปร้านไหนก็อร่อย ตอนนี้ก็รอแต่ทางญี่ปุ่นเปิดประเทศนะคะ หวังว่าพวกเราจะได้ไปเที่ยวชิมแบบนี้กันอีก คิดถึงเจแปนมากๆเลยค่ะ